ยังคงเป็นประเด็นเดือดที่เรียกว่ามวยถูกคู่ค่ะระหว่างแพรรี่ไพรวัลย์อดีตนักเรียนธรรมเก้าประโยคค่ะและศาสตราจารย์ดรปวินชัชวาลพงศ์พันธ์นักวิชาการและนักเขียนอิสระอาจารย์ของศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาของมหาวิทยาลัยเกียวโตที่ออกมาฟาดกันสนั่นโซเชียลหลังจากที่ทางแพรรี่ค่ะได้มีการโพสต์ภาพรายได้จาก Facebook แต่ทางด้านของดรปวินกลับแคปโพสต์ของแพรรี่วิจารณ์เดือดจวกแพรรี่หากินจากการโหมไฟชาตินิยมและความเกลียดชังน่าจะคิดถึงหัวอกครอบครัวที่ต้องสูญเสียบ้างก่อนที่แพรรี่จะสวนกลับแบบไฟลุกและโพสต์ซัดกันไปมาอย่างต่อเนื่องไม่จบค่ะ ประเด็นดราม่านี้ค่ะสืบเนื่องมาจากที่ทางแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะได้ออกมาโพสต์รายได้จากการเข้าถึงใน Facebook ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ราวๆกว่า ห้าแสน กว่าบาทค่ะพร้อมระบุแคปชั่นติดตลกที่หลายคนอาจจะไม่ได้ตลกด้วยว่าขอบคุณเจ๊มาลีกับลุงวุ้นเส้นนะคะเดือนนี้ด่าสองคนนี้จับมาก ขณะที่ทางด้านของดรปวินค่ะก็แคปโพสต์ดังกล่าวของแพรรี่มาจวกยับกลางโซเชียลของตัวเองค่ะว่าเห็นโพสต์นี้แล้วก็ต้องส่ายหัวในขณะที่สงครามผลิตผู้เสียชีวิตจำนวนมากอินฟูหลายคนอวดรายได้จากการโหมไฟชาตินิยมและความเกลียดชังน่าจะคิดถึงหัวอกครอบครัวที่ต้องสูญเสียบ้างดิฉันคิดว่าอินฟูต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้พวกเขาเป็นนางงามสันติภาพแต่อินฟูที่มีผู้ติดตามจำนวนมากสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหรือดูถูกเหยียดหยามชาติอื่นๆอินฟูควรส่งเสริมให้ผู้ติดตามมีความเข้าใจที่รอบด้านและเปิดกว้างต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างและควรเป็นตัวอย่างในการใช้เหตุผลมากกว่าความสะใจแต่นี้กลับกลายเป็นว่าคนตายมากขึ้นสามารถปั่นกระแสให้สูงต่อไปได้พร้อมๆกับตัวเลขในบัญชี โดยมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยค่ะคุณผู้ชมที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นแม้ว่าหลายคนเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่แพรรี่ต้องการจะสื่อว่าเป็นการโพสต์เอาฮาและก่อนหน้านี้แพรรี่ก็ด่าฮุนเซนและมาลีโฆษกกลาโหมกัมพูชาที่ออกมาพ่นข่าวเท็จใส่ร้ายไทยทุกวี่วันซึ่งหลายคนหลายเพจก็คงจะด่าไม่ต่างกันแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าก็มีบางกลุ่มที่เห็นด้วยกับทางดรปวินที่มองว่าแพรรี่เอาเรื่องของสงครามมาสร้างรายได้หาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองงานนี้ค่ะดาบมาปะทุทันทีค่ะเมื่อแพรรี่ออกมาฟาดยับโพสต์สวนกลับดรปวินแบบรัวๆในทำนองที่ว่า หล่อนนี่คือไม่ด่าใครเลยเหรอ หล่อนก็ด่าเกือบทุกคนที่เห็นต่างจากหล่อนเหมือนกัน ไม่ได้ตามแคปชั่น เอาจริงๆแคปชั่นนี้ก็แค่โพสต์เอาฮาเพราะปกติลงคอนเทนต์ทั่วไปหลากหลายอยู่แล้ว แต่แค่ว่าเดือนนี้ด่าวุ้นเส้นกับมาลีเยอะหน่อย แล้วมันก็ต้องด่าจริงๆ เพราะมันคืออาชญากรสงคราม เจ้าพ่อเจ้าแม่ fake news ที่ปล่อยข่าวทั้งโกหกคนเขมรทั้งใส่ความประเทศ ซึ่งดิฉันเกิดและอาศัยอยู่ตอนนี้ คือก่อนที่จะเรียกร้องความสุภาพจากใคร เรียกร้องจากตัวหล่อนก่อนเลยค่ะแพรรี่ยังพยายามอธิบายอีกค่ะว่ามีหลายโพสต์ที่ช่วยนำเสนอแง่มุมของความเห็นใจ เช่นการอย่าทำร้ายคนงานเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศของเรา แต่หล่อนก็ไม่เลือกเอาไปแขวน ซึ่งต้องบอกว่านี่แค่บางส่วนนะคะ เพราะฉบับเต็มนี่คือเดือดมากตามที่ TOP DARA ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ค่ะแต่ก็ดูเหมือนว่าดราม่ายังไม่จบค่ะ เพราะหลังจากประเด็นนี้กลายเป็นดราม่าเรียกว่าเป็นการเปิดศึกเต็มระบบระหว่างแพรรี่และดร.ปวินแล้ว ก็มีคนดังที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นนักข่าวและผู้ประกาศข่าวคนดังที่เคยลงพื้นที่ไปทำข่าวกลางสมรภูมิสงครามมาแล้ว อย่างคุณกรุณาบัวคำศรีก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน ด้วยการแชร์โพสต์ของดร.ปวินพร้อมกับเขียนข้อความระบุเอาไว้ว่า เมื่อความเกลียดชังเปลี่ยนแปลเป็นเงินได้ โลกที่เราอยู่จึงน่าหดหู่อย่างยิ่ง ขณะที่ชาวเน็ตเองค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามอาทิ ผิดหวังมากๆ ผมผิดหวังหนักพอๆกับพระอรัชชีเลย ใช้กับประเทศเขมรไม่ได้ผู้นำเขมรประเทศทอแลออกสื่อให้นานาประเทศใส่ร้ายว่าประเทศขนาดนี้ตัวแทนประเทศไทยก็บื้อเป็นสากกระเบือดินไม่สื่อสารให้ทันโลกมันต้องอาศัยคนกลุ่มนี้แหละไปตอบโต้พวกสื่อเขมรปากหมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหมัดต่อหมัดไปเลยความเกลียดชังกับความรุนแรงมันแยกออกกันได้ดีครับเข้าใจว่าเขาด่ามาลีกับฮุนเซนเป็นหลักที่อาจารย์ประวินยังเกลียดสถาบันได้เลย จรรยาบรรณเริ่มหายากกับคนหาแสงยุคสมัยใหม่ทำยังไงก็ได้ถ้าได้แสงแล้วก็จะได้เงินเริ่มตัดจริตจิตใจคนแต่เรื่องราวยังไม่จบค่ะเพราะทางด้านของแพรรี่ก็เสิร์ฟโพสต์อีกรัวๆเรียกว่าจัดแน่นจัดเต็มฟาดดร.ปวินแบบไม่พักกันเลยทีเดียวและอีกหนึ่งโพสต์ที่หลายคนมองว่าแรงมากไม่ต่างกันก็คืออยากรู้ค่ะว่าใครสร้างกลุ่มตลาดหลวงขึ้นมาแล้วปล่อยให้คนในกลุ่มสร้าง fake news และ hate speech เต็มไปหมดใครเห็นต่างโดนแขวนด่ากันในกลุ่มไม่พอลามออกมาด่านอกกลุ่มจนต้องคดีตอนหลังกลุ่มหายหรือยังอยู่ไม่ทราบคนเปิดกลุ่มอยู่สบายแต่คนในกลุ่มกลับวนเวียนอยู่กับคดีโดยเรื่องนี้ค่ะหลายคนมองว่ากลุ่มดังกล่าวน่าจะมาจากเพจที่อาจารย์ปวินเคยเป็นแอดมินเพจแล้วก็มีเนื้อหาจากช่วงเบื้องสูงขณะที่อาจารย์ปวินเองก็ถือว่าเป็นผู้ลี้ภัยในคดีม หนึ่งหนึ่งสองด้วยล่ะค่ะนอกจากนี้แพรรี่ก็ยังโพสต์อีกว่าถ้าเป็นดิฉันหล่อนด่าหล่อนสาบเย็นโคแต่ถ้าเป็นผู้ชายหล่อๆแม้จะมีความเห็นทางการเมืองต่างจากหล่อนหล่อนก็จะหาเหตุผลร้อยแปดพันเก้าในการให้อภัยและเข้าข้างขณะที่ฟากของดร.ประวินค่ะก็โพสต์ลอยๆแต่อ่านก็พอจะเดาได้ค่ะว่าหมายถึงใคร โดยบอกว่าดิฉันเคยคิดว่าการศึกษาในสถาบันหลักของไทยประสบความล้มเหลวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันกองทัพที่ล้มเหลวทั้งในแง่ของ scholarship คือความล้มเหลวในความเข้าใจถึงบทบาทที่แท้จริงของกองทัพและล้มเหลวในแง่ของการเป็นสถาบันที่ต้องส่งเสริมประชาธิปไตยเราจึงเห็นว่าแม้สำเร็จการศึกษามาแล้วไม่ได้ช่วยให้นายพลยุติการทำรัฐประหาร แต่พอมาเจอดราม่าวันนี้ดิฉันคิดต่อไปว่าการศึกษาในสถาบันสงฆ์ก็ล้มเหลวแม้แต่คนจบปริญญาเก้าก็ยังไม่สามารถเข้าใจหลักธรรมอย่างแท้จริงคือไม่ใช่แค่ท่องจำคัมภีร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในพระไตรปิฎกธรรมวินัยและปรัชญาคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งมีแก่นสารสำคัญคือในความปรารถนาดีต่อผู้อื่นในความสงสารในทุกชีวิตและในแง่ไม่เบียดเบียนผู้ที่บรรลุปริญญาเก้าย่อมต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมเหล่านี้อย่างแตกฉานดังนั้นเมื่อบุคคลอย่างไพรวัลย์ที่เคยผ่านการศึกษาระดับสูงสุดนี้ออกมาจากร่มกาสาวพัสตร์แล้วกลับมีทัศนคติที่ส่งเสริมสงครามเห็นการเสียชีวิตของเพื่อนมนุษย์เป็นรายได้จึงเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับรากฐานของคำสอนอย่างสิ้นเชิงทำให้เกิดคำถามตามมาว่าการศึกษาสงฆ์ที่มุ่งเน้นความรู้ในระดับสูงเช่นนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรหากไม่สามารถหล่อหลอมจิตสำนึกให้ยึดมั่นในหลักการแห่งขันติและสันติภาพได้ความย้อนแย้งนี้ไม่ได้หมายความว่าระบบการศึกษาสงฆ์ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแต่ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในระดับบุคคลที่แม้จะมีความรู้ทางทฤษฎีแต่กลับไม่สามารถนำมาใช้ในการขัดเกลาจิตใจให้หลุดพ้นจากอวิชชาและโทสะได้การกระทำดังกล่าวจึงเป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่าความรู้ทางธรรมมีได้เท่ากับความเป็นธรรมความสามารถในการอธิบายหลักธรรมขั้นสูงอาจอยู่คนละส่วนกับการปฏิบัติจริงในชีวิตอันเป็นแก่นแท้ที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา จากนั้นค่ะทางแพรรี่ก็สวนกลับทันทีค่ะว่าสถาบันเดียวที่ไม่ล้มเหลวและดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดบนโลกนี้ก็คือสถาบันที่คนอย่างเจ๊ปวินจบมาค่ะสถาบันที่คงจะได้สอนเรื่องหลักสิทธิมนุษยชนและการเคารพความแตกต่างเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กับเจ๊ปวินเป็นอย่างดีแล้วคนอย่างเจ๊ปวินที่ถือตัวเป็นอาจารย์ของคนอื่นจึงเลือกที่จะโพสต์ภาพลับของคนอื่นลงใน ทวิตเตอร์ และปล่อยให้ฝูงชนเข้าไปคอมเมนต์เหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาต่างๆนานาเรื่องนี้ดิฉันไม่ได้พูดคนเดียวนะคะมีนักวิชาการหลายคนพูดแต่ตั้งคำถามไปถึงมหาวิทยาลัยที่เจ๊ประวินสอนอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะต่อด้วยโพสต์กล้าพูดว่าแฟนลิซ่าหน้าตาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแต่ตัวเองไปเอาผู้ชายที่ไหนไม่รู้มาอุปโลกว่าเป็นผัวซึ่งครั้งหนึ่งค่ะเคยมีประเด็นดราม่าหลังจากที่ทางดร.ปวินออกมาโพสต์แซะแรงแฟนหนุ่มของลิซ่าแบล็คพิงค์อย่างเฟเดริก อาร์โน ซี อี โอ ทายาทอาณาจักรแบรนด์หรูหลุยส์วิตตองว่าทายาทหลุยส์วิตตองถ้าไม่ใช่ทายาทก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งหน้าตา below average แต่พอรวยเลยดูดีไปหมดดูดีคู่ควรนักร้องสาวเหมาะสมกันดีและดิฉันก็เชื่อว่านักร้องสาวรักเขาไม่ใช่เพราะเขาเป็นทายาทหลุยแต่เป็นเพราะเขาเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแน่นอนค่ะว่าในตอนนั้นเนี่ยทางดร.ปวินเองค่ะก็ถูกทัวร์ลงชามไม่เบาเลยล่ะค่ะดูเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบค่ะเพราะแพรรี่ยังเดือดต่อเนื่องจัดอีกโพสต์กลางดึกแบบเจ็บทุกคำบอกว่า มีคนบอกว่าดิฉันออกทะเลบ้างชกใต้เข็มขัดบ้างคือจริงๆกูยังอยู่ปากอ่าวค่ะกูไม่ได้ไปไหนเลยกูแค่พยายามตั้งคำถามกลับไปหาคนที่ชอบเอาเรื่องการบูลลี่เรื่องการหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มาแปะหน้าคนอื่นเพื่อทำให้ตัวเองดูเหนือชั้นกว่าในทางวิชาการและมีเหตุผลคือก่อนที่มึงจะพยายามอยากให้คนนั้นคนนี้เป็นแบบไหนอะก่อนที่มึงจะมาตั้งมาตรฐานเรื่องการเป็นอินฟูเรื่องการยอมรับความแตกต่างหลากหลายปลาปลามันต้องเริ่มต้นที่ตัวมึงก่อนเลยค่ะประเด็นกูมีแค่นี้ความเปิดกว้างที่บล็อกแม้แต่กระทั่งคนที่แชร์ status ของตัวเองไปโต้แย้งบล็อกแม้กระทั่งคนที่แท็กเฟซของตัวเองให้มาอ่านความคิดเห็นของคนอื่นมันคือความเปิดกว้างแบบไหนยังไงคะส่วนเรื่องหลักความเห็นจุดยืนเรื่องการสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยกูเคยพูดไปแล้วค่ะเดี๋ยวกูเขียนอธิบายอีกรอบก็ได้นอกจากนี้แพรรี่ยังแคปโพสต์ของดร.ปวินในอดีตที่เคยโพสต์แซลิซ่าเอาไว้อีกค่ะว่าเซเลบกินลูกชิ้นทอดแฟนคลับแห่กินตามเซเลบกินโรตีสายไหมแฟนคลับแห่กินตามวันไหนเซเลบกินขี้แฟนคลับคงตามไปหาขี้แดกพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าสังคมหยุดพัฒนาโดยแพรรี่ค่ะยังได้เขียนแคปชั่นสวนกลับแบบดูเดือดอีกค่ะว่าดิฉันคิดว่าอินฟูต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้พวกเขาเป็นนางงามสันติภาพแต่อินฟูที่มีผู้ติดตามจำนวนมากสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหรือดูถูกเหยียดหยามชาติอื่นๆอินฟูควรส่งเสริมให้ผู้ติดตามมีความเข้าใจที่รอบด้านและเปิดกว้างต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างและควรเป็นตัวอย่างในการใช้เหตุผลมากกว่าความสะใจเครดิตประวินค่ะแต่มึงอิจฉากระทั่งคนยืนกินลูกชิ้นและดูถูกสติปัญญาคนอื่นเพียงแค่ว่าเขามีไอดอลเป็นที่ชื่นชอบของตัวเองแล้วก็ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่าสังคมหยุดพัฒนาคือสังคมที่ดูถูกคนอื่นว่าเขาจะต้องแดกขี้เพียงเพราะว่าเขาชื่นชอบเศษเล็บบางคนก่อนที่ต่อมาค่ะแพรรี่จะทิ้งท้ายโพสต์เอาไว้เป็นโพสต์สุดท้ายแบบยาวเหยียดโดยได้อธิบายชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าหนักนี้ค่ะโพสต์สุดท้ายก่อนนอนแล้วนะคะในฐานะของกระเทยชาตินิยมคนหนึ่งใช่ค่ะดิฉันสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของชาติดิฉันให้กำลังใจกับนายทหารทุกคนที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศดิฉันด่าอีวุ้นเส้นดิฉันด่าอีมาลีเพราะที่ฉันมองว่าสองคนนี้เป็นสารตั้งต้นของความรุนแรงโดยเฉพาะอีวุ้นเส้นซึ่งมักปลูกความฝังเกลียดชังให้คนในชาติของมันทั้งมีอำนาจในการสั่งให้คนไปรบและตายแทนมันได้จริงๆในการประทะกันที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดและในการเชื่ออย่างสุจริตใจของตัวดิฉันเองว่ากองทัพของเราได้พยายามอย่างเหลือเกินแล้วที่จะใช้สันติวิธีในการอยู่ร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านพยายามจะหาทางออกอันจะนำไปสู่การเจรจาและการหลีกเลี่ยงสงครามแต่กับภาพความบาดเจ็บความสูญเสียของนายทหารชั้นผู้น้อยการยั่วยุที่ไม่จบไม่สิ้นของประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านการเริ่มต้นด้วยการสั่งปิดชายแดนและการสั่งปิดปราสาทดิฉันถือว่าเรายืนอยู่บนหลักของการใช้สันติวิธีอย่างเต็มที่แล้วค่ะและดิฉันก็เห็นด้วยมาโดยตลอดแต่เมื่อมันมีเหตุการณ์เปิดฉากยิงมีการเพิ่มกำลังทหารของประเทศเพื่อนบ้านมีการใช้ความรุนแรงซึ่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นและทางกองทัพก็ตัดสินใจดีแล้วว่า เป็นทางเลือกสุดท้ายซึ่งเราจำเป็นทำเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติตั้งแต่ตอนนั้นดิฉันคิดว่าไม่เพียงแค่ดิฉันคนเดียวเท่านั้นแต่รวมถึงคนไทยหลายคนหรืออาจจะหลายสิบล้านคนคงมีความคิดไม่ต่างกันในทางที่จะส่งกำลังใจและสนับสนุนภารกิจของกองทัพเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนหรือแม้แต่ความปลอดภัยของประชาชนแนวชายแดนอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าดิฉันไม่ได้มีส่วนในการวางแผนเรื่องการรบไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะทิ้งระเบิดตรงไหนดังนั้นการมาพูดว่าดิฉันโหมสงครามจึงฟังดูเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อสิ้นดีค่ะใช่ค่ะดิฉันเห็นด้วยกับการปกป้องประเทศชาติจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ย้ำว่าเห็นด้วยกับการปกป้องนะคะเพราะดิฉันมองว่าเราไม่ใช่คนเริ่มและเราไม่ได้รุกรานค่ะตลอดเวลาในช่วงที่เกิดการประทะดิฉันพยายามกลั่นกรองข้อมูลและนำเสนอข้อเท็จจริงซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการรับรู้ความเป็นไปของสถานการณ์พยายามทำหน้าที่เท่าที่ทำได้ในการทั้งส่งสารในการทั้งแก้ต่างเพื่อชี้แจงและตอบโต้ข้อมูล fake news ซึ่งฝั่งตรงข้ามพยายามสร้างขึ้นมามากมายไปหมดดิฉันมีโทสะแน่นอนค่ะดิฉันไม่ปฏิเสธเลยอย่างที่ปวินพูดถึงโดยเฉพาะก็โทสะที่มีต่อผู้นำประเทศและผู้นำทางการทหารของกัมพูชาแต่ตัวปวินเองก็ควรจะต้องยอมรับทั้งความเกลียดชังและความมีอคติภายในจิตใจของตัวเองด้วยคือมึงตั้งคำถามกับกูก็ควรส่องกระจกตั้งคำถามกับตัวมึงเองความเป็นศาสตราจารย์ที่มีในตัวของประวินในหลายครั้งก็ไม่ได้ช่วยยับยั้งความอคติส่วนตัวที่ประวินมีต่อผู้อื่นนิสัยสันดานที่ชอบแขวะกัดโพสแขวนด่าทอก็เป็นนิสัยที่ประวินมีและเห็นได้ทั่วไปไม่ต่างจากคนอื่นๆที่ประวินมักตั้งคำถามอย่างเป็นวิชาการไม่ผิดจากเคสรถตู้ที่มีเสียงชี้หน้าด่าผู้อื่นว่ากระเทยควรจะต้องมีเสียงตอบกลับไปว่ามึงสิอีกระเทยเช่นกันขอบคุณที่พยายามพูดถึงความเป็นเปรียญเก้าที่มีอยู่ในตัวดิฉันแต่ดิฉันอยากจะแจ้งให้ทราบว่าดิฉันตระหนักถึงคุณวุฒิรวมถึงคุณธรรมภายในจิตใจดิฉันมีอยู่ตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นต้องรอให้คนแบบปวินมาเตือนสติให้แน่นอนค่ะว่าศาสนธรรมสอนให้ดิฉันมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความปรารถนาดีและความสงสารในการใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนด้วยเหตุอันเป็นเช่นนี้ดิฉันถึงกล้าที่จะออกมาเตือนอินฟูหลายๆคนที่พยายามจะไล่ล่าทำร้ายแรงงานกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยทั้งไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก ทั้งเขียนข้อความใน เฟซบุ๊ก ดิฉันเป็นคนที่ไม่เข้าใจและไร้มนุษยธรรมอย่างแยกแยะไม่ได้แบบที่ปวินพูดถึงจริงดิฉันคงไม่นำอาหารหรือน้ำดื่มไปแจกให้กับคนงานชาวกัมพูชาที่สร้างบ้านให้กับดิฉันอยู่ทุกวันนี้แน่นอนค่ะแต่สงครามเป็นเรื่องของสงครามและใครก็ตามที่ในมือมีอาวุธทั้งมุ่งจะทำร้ายคนอื่นเขาก็สมควรจะต้องได้รับการป้องกันและตอบโต้ค่ะทางนี้เพื่อไม่ให้สิ่งที่เขาทำเป็นภัยคุกคามต่อผู้อื่นซึ่งล้วนเป็นชาวบ้านมือเปล่าซึ่งปรารถนาความสงบสุขและสันติภาพทหารคือเจ้าหน้าที่ในความรู้สึกของดิฉันและการจัดการกับภัยคุกคามก็เป็นหน้าที่โดยตรงของเขาดิฉันตระหนักและเห็นถึงแก่ชีวิตรวมถึงความสงบสุขของคนมือเปล่าค่ะดิฉันจึงสนับสนุนการทำหน้าที่ของทหารในการจัดการคนที่มีอาวุธอยู่ในมือ ถ้าดิฉันเห็นด้วยกับการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อนจริง ถ้าดิฉันไม่เคารพต่อชีวิตของผู้คน ดิฉันคงไม่นำเสนอภาพของการที่ทหารไทยห่อร่างที่ไร้วิญญาณของทหารกัมพูชา และนำไปคืนให้ถึงชายแดนระหว่างประเทศ คงไม่พยายามพูดถึงจำนวนของทหารที่เสียชีวิต และตั้งคำถามถึงอีวุนเซนและอีมาลี เพื่อให้พูดความจริง และเคารพต่อการอุทิศตนเพื่อชาติของทหารเหล่านั้นเมื่อมีการทำข้อตกลงหยุดยิง ดิฉันก็ไม่ต่างจากคนอื่นที่มีความรู้สึกดีใจที่ความรุนแรงได้ยุติลง ดิฉันจึงเรียกร้องให้ผู้นำของประเทศกัมพูชาเคารพข้อตกลง และทำตามสิ่งที่ตัวเองได้ให้สัญญาเอาไว้ ดิฉันไม่เคยโพสต์เรียกร้องให้ทหารก่อสงครามนะคะ อันนี้ขอยืนยันอีกครั้งความจริงคือสงครามเกิดก่อนที่กูจะแสดงความคิดเห็นค่ะ พอกูส่งกำลังใจให้ทหารในการทำหน้าที่ ซึ่งเขามีภารกิจชัดเจนของเขาอยู่แล้ว พอกูให้กำลังใจในการเสียสละของทหาร กลายเป็นว่ากูเป็นคนโหมสงคราม สร้างความเกลียดชัง หากินกับชาตินิยม มึงก็พูดเหมือนว่ากูเป็นแม่ทัพภาคที่สอง ซึ่งสามารถสั่งให้ใครไปออกรบหรือไม่ออกรบได้ พูดเหมือนว่ากูมีอำนาจสั่งให้เครื่องบินรบขึ้นไปรอบปราสาทตาเมือนธมในโพสที่พูดถึงรายได้ดิฉันพยายามไม่แตะประเด็นอื่นเลย เพราะดิฉันต้องการประชดอีวุนเส้นกับอีมาลีเพียงเท่านั้น ว่าการที่ดิฉันเสียเวลามานั่งด่าพวกมันสองคน ไม่ได้ทำให้ดิฉันสูญรายได้ ซึ่งปกติดิฉันขายของประจำอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละเป็นเพราะว่าจุดยืนในเรื่องนี้ของดิฉันแตกต่างจากนักวิชาการบางคน จึงกลายเป็นว่าการโพสต์รายได้ของดิฉันถูกโยงไปถึงเรื่องการสูญเสียเรื่องการบาดเจ็บล้มตาย ซึ่งตัวดิฉันเองก็พยายามเคารพมาโดยตลอดและพยายามที่จะไม่พูดเป็นเรื่องตลก ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะคะ แค่จะมาแสดงจุดยืนในความเห็นของตัวเองที่มีต่อการประทะกันที่ผ่านมา ว่าจุดยืนของดิฉันเป็นแบบนี้ จุดแบ่งของดิฉันอยู่ตรงนี้ ซึ่งต่อให้ใครจะยังด่าทอดิฉันก็ตาม แต่ดิฉันก็ยังเคารพในจุดยืนของดิฉันที่ดิฉันเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องที่ประวินพูดเรื่องการเปิดกว้าง เรื่องการมีมนุษยธรรมต่างๆ ดิฉันได้สำรวจจิตใจตัวเองแล้ว และดิฉันคิดว่าดิฉันยังคงมีอยู่อย่างเต็มที่ค่ะ ดิฉันยังคงแยกแยะได้ และเรื่องนี้พิสูจน์ได้จริงๆ ไม่ใช่เพราะคำพูดของปวินที่กล่าวหาดิฉัน แต่เป็นเพราะดิฉันได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนร่วมสังคมอื่นๆอย่างแท้จริง ปวินตั้งคำถามถึงความเป็นเปรียญเก้าและคุณธรรมในตัวของดิฉัน ดิฉันก็ใคร่อยากจะขอตั้งคำถามถึงความเป็นศาสตราจารย์ และความเป็นนักวิชาการในตัวของประวินบ้างเมื่อไหร่คะที่ปวินจะมีความเป็นนักวิชาการอย่างแท้จริง และมีเหตุผลอย่างตรงไปตรงมาในทุกเรื่อง อย่างที่นางชอบใช้กับคนอื่น เมื่อไหร่จะเลิกนิสัยอย่างกระเทยอ๋องอยากคุมวันดีมีวิชาการแต่คืนดีก็ไร้เหตุผลจิกกัดคนอื่นไปทั่ว ไม่บูลลี่หน้าตาก็ดูถูกสติปัญญาของคนอื่น ความใจแคบและอคติส่วนตัวของประวินในหลายๆเรื่องทำให้ประวินดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ และเหตุผลมากกว่าคนอื่นตรงไหนคะทำไม่ใช่แค่เรียนสูงแล้วก็ประดิษฐ์คำพูดเป็นครั้งๆได้ดีกว่าคนอื่นก็แค่นั้น แต่พฤติกรรมก็เห็นเห็นอยู่ค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขณะที่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของดร.ปวินหลังจากที่เงียบไปเมื่อวานนี้วันนี้ก็กลับมาฟาดจำสวนกลับทางแพรรี่ทันทีค่ะว่าเมื่อวานดิฉันเขียนเรื่องปัญหาทางการศึกษาของสถาบันสงฆ์ไปแล้วโดยยกไพวันเป็นกรณีตัวอย่างวันนี้อยากชวนคุยต่ออีกใน สองสาม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของพระสงฆ์ค่ะหนึ่งคือเรื่องความสุดโต่งและความรุนแรงในพระพุทธศาสนาคือแม้พุทธศาสนาจะสอนเรื่องเมตตาและอหิงสาแต่ประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าในเวลาเดียวกันพุทธศาสนาก็ได้ถูกตีความและนำไปใช้ในทางที่ตรงกันข้ามอาทิในช่วงสงครามเย็นพระกิตติวุฒโธเคยพูดว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปให้ความชอบธรรมทางศีลธรรมแก่การใช้ความรุนแรงอ้างว่าการปกป้องชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์จากการคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ถือเป็นกุศลและการสังหารผู้ที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเหล่านี้จึงไม่ถือเป็นบาปอย่างที่ควรจะเป็นมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า อดีตเปรียญเก้าอย่างไพวันก็ผลิตซ้ำวาทกรรมฆ่าศัตรูไม่บาปจากการโพสต์เรียกร้องให้ไทยใช้เครื่องบินโจมตีกัมพูชาหรือยินดีที่ทหารกัมพูชาถูกสังหารและไปนอนคุยกับรากมะม่วงแม้วันนี้ไพวันจะเป็นฆราวาสแต่ก็ยังสามารถให้ตัวอย่างความล้มเหลวของการศึกษาในสถาบันสงฆ์และตัวไพวันเองก็ยังออกรายการต่างๆวิจารณ์พระสงฆ์รูปอื่นๆในฐานะที่ตัวเองเป็นอดีตพระอยู่เรื่องนี้เราต้องมาตั้งคำถามว่าความสุดโต่งในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมคนที่เคยบทเรียนเรื่องความเมตตากลับเลี้ยวขวาทำไมพวกเขากลายมาเป็น Fundamentalist หรือ Extremist ที่กระหายสงคราม สอง คือเรื่องความจำเป็นของพระสงฆ์ในการศึกษาวิชาการทางโลกด้วยกล่าวคือการศึกษาของสงฆ์ที่เน้นเฉพาะทางธรรมอย่างเข้มข้นซึ่งก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จในการปฏิบัติอย่างเช่นในกรณีไพวันและขาดการเชื่อมโยงกับโลกวิสัยหรือองค์ความรู้ทางโลกที่จำเป็นเช่นประวัติศาสตร์การเมืองและวัฒนธรรมทำให้เกิดปัญหาในการกระทำความเข้าใจความขัดแย้งระหว่างประเทศตัวอย่างเช่นในกรณีไทยกัมพูชาการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ร่วมกันของสองชาติอย่างมีวิจารณญาณโดยไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของแนวคิดชาตินิยมแบบสุดโต่งจะช่วยลดความตึงเครียดได้การศึกษาด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่รอบด้านจะช่วยให้เราเห็นว่าความขัดแย้งไม่ได้มีเพียงแค่ขาวกับดำแต่มีหลายมิติและมีความซับซ้อนดังนั้นการบทเรียนที่เน้นแต่ตัวอักษรและตำราทางธรรมจึงไม่เพียงพอในการสร้างนักปราชญ์ที่จะสามารถนำพาสังคมให้รอดพ้นจากความขัดแย้งที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบันได้สาม คือการใช้ความขัดแย้งในเชิงพาณิชย์กรณีไพวันชี้ว่าสงครามและความขัดแย้งไม่ได้สร้างความสูญเสียเสมอไปแต่ยังสร้างรายได้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคดิจิทัลที่อินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากใช้สถานการณ์ตึงเครียดเหล่านี้เพื่อสร้างเนื้อหาที่เรียกยอดวิวยอดไลค์และสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียการกระทำในลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นถึงการขาดความเห็นอกเห็นใจการที่อินฟูสามารถอวดรายได้หรือทำเนื้อหาเชิงพาณิชย์จากความขัดแย้งได้อย่างหน้าตาเฉยแสดงให้เห็นถึงการขาดความเข้าใจถึงความสูญเสียและเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนในพื้นที่ความเสื่อมถอยของจริยธรรมสื่อในยุคที่ทุกคนสามารถเป็นผู้ผลิตสื่อได้เส้นแบ่งระหว่างการรายงานข่าวเพื่อสร้างความตระหนักรู้กับการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวจึงเลือนลางลงอย่างสิ้นเชิง การสร้างความขัดแย้งเพื่อผลประโยชน์ การสร้างเนื้อหาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชัง อาจถูกมองว่าเป็นวิธีที่ง่าย ที่สุดในการดึงดูดความสนใจของผู้คน ทำให้สงครามกลายเป็นสินค้าที่ขายได้ และความขัดแย้งในสังคม ก็ถูกทำให้ยืดเยื้อออกไป เพื่อประโยชน์ทางการค้ามากกว่าการมุ่งหาทางออกร่วมกัน แต่เราไม่ควรต้องแปลกใจฆราวาสที่ใช้สงครามเป็นรายได้ ก็ไม่ต่างจากพระสงฆ์ที่ใช้ศาสนาในเชิงพาณิชย์ และอีกโพสต์ที่เหมือนเป็นการเหน็บแนมอีกค่ะว่า ถ้าเลื่อนผ่านถือว่าใจดำผิด ถ้าเลื่อนผ่านฉันขาดรายได้ ถูก และขยี้โพสต์นี้ด้วยแคปชั่นที่บอกว่าสงครามเท่ากับรายได้ตามมาด้วยการแชร์ข่าวจากสื่อดังที่พาดหัวข่าวค่ะว่าแรงมาก ปวินซัดแพรรี่ลามไปถึงการศึกษาในสถาบันสงฆ์ล้มเหลว ฆราวาสที่ใช้สงครามเป็นรายได้ โดยเขียนแคปชั่นเอาไว้แรงอีกค่ะว่า นี่เป็นโอกาสอันดีของการสังคายนาการศึกษาของสงฆ์ งานนี้จับตารอดูได้เลยค่ะว่าทางแพรรี่จะออกมาสวนกลับอย่างไรบ้าง อย่างที่หลายคนบอกเลยค่ะว่าคู่นี้มวยถูกคู่ของจริงค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ